เขารู้ไหมว่าผมปลื้มอ่ะเขาจับพิรุธผมได้ไหม ถามว่าเขารู้ไหมว่าเราปลื้มอ่ะเขาก็รู้ไหมเขาจับพิรุธได้ไหม ถามว่าเขารู้หรือเปล่าล่ะ ก็มีแอบมองอยู่รู้สิรู้ทำไมยังไม่รู้เพราะเขาก็มองอยู่เหมือนกันเขาก็รู้อยู่ว่าเราอ่ะ มาลักษณะไหนยังไงถามว่ารู้ไหมก็รู้ครับ รู้นะรู้นะ รู้ แต่ว่าถามว่าจับพิรุธอะไรได้ไหมคือยังอยู่ในขั้นของแบบสงสัยอยู่อ่ะคือยังแบบยังไม่แน่ใจอ่ะ ก็คือ เออยังไม่แน่ใจอ่ะว่า ใช่อย่างที่เขาคิดหรือเปล่าก็คือมีลังเลอยู่นะมีลังเลอยู่แต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็คิดไปแล้วล่ะแต่ว่าเอ๊ะหรือว่าใช่อย่างที่เขาคิดนะครับ แล้วเขา ถามว่าจริงๆอะรู้ไหมจริงๆเขาก็เหมือนกับแบบว่า มันก็เหมาะเดากันไม่ออกให้เดากันไม่ยากอ่ะ เดากันไม่ยากอ่ะ ถามว่ารู้อ่ะก็คือเหมือนเขาก็มีเขาก็แบบ ผ่านกันแบบมีประสบการณ์การคุยอะไรเงี้ยมาก่อนไงถามว่าอ่ะรู้ไหมก็รู้แต่ว่า มัน แต่เขาค่อนข้างมั่นใจว่ารู้นะเขาค่อนข้างว่ารู้แต่ว่าเขาก็ยังมีไม่แน่ใจว่าแบ่งไว้ส่วนหนึ่งว่า มันใช่หรือเปล่าหรือว่าเขาคิดไปเองอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่